สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol ค่ะ วันนี้กลับมาเจอแม่หมออีกแล้วนะคะ แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ถ้าท่านใดทราบว่าท่านมีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ตามโหราศาสตร์ตะวันตก สามารถรับฟัง รับชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนท่านที่เกิดในราศีกันย์หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 สิงหาคมจนถึง 23 กันยายนนะคะก็รับฟังได้เลยค่ะ ขอให้ยึดวันเกิดตามนี้เป็นหลักนะคะ และท่านสามารถสนับสนุนแม่หมอโดยการใช้แอปพลิเคชันธนาคารสแกน QR Code ได้ที่นี่เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์ไว้ให้ชาวลัคนาราศีกันย์แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนค่ะ ไพ่ทั้งสองใบนี้นะคะ ก็คือไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณตอนนี้นะคะ เหมือนว่าคุณเองเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะรักใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มันเหมือนว่ามีอุปสรรคนะคะ มาขวางกั้นระหว่างคุณนะคะ ยังไม่ให้ไปหาคนที่คุณรักนะคะ ซึ่งอุปสรรคของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนมีภาระนะคะ มากมายที่จะต้องจัดการก่อนนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าฝ่ายตรงข้ามของคุณเนี่ยอาจจะหรือตัวคุณเองนะคะ ที่มีลักษณะเหมือนผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่า เป็นสรุปว่าได้ผ่านการแต่งงานมาแล้วเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ย หรือว่าจะเป็นตัวคุณก็ตามเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกว่า คุณได้มีกำแพงนะคะ สร้างกำแพงขึ้นมาระหว่างคุณและเขานะคะ อาจจะมีการบล็อกกันทางโซเชียลมีเดียนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่า คนรักของคุณเนี่ย ไม่จริงใจ พูดจาไม่ตรงไปตรงมานะคะ บางท่านเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่พูดจาตัดรอนนะคะ เนื่องจากมีพลังงานของการบล็อกขึ้นมาเกิดขึ้นนะคะ อาจจะพูดจา ตรงเกินไปนะคะ ทิ่มแทงจิตใจนะคะ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่า คุณเป็นเหมือนแม่มดนะคะ เป็นนางร้ายอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ตอนนี้เนี่ยก็ให้ระมัดระวังคำพูดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรือว่าระวังความคิดที่เป็น เนกาทีฟ หรือว่าเป็นลบนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ2ใบนี้นะคะ บางท่านเนี่ย ถ้าเกิดคุณ แต่งงานแล้วนะคะ คุณก็จะได้ใช้เวลานะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ ส่วนท่านใดเนี่ยที่ ยังไม่แต่งงานก็มีแนวโน้มนะคะ ที่คุณจะ ได้กลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ ซึ่ง ไพ่ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยแล้วคุณก็มีคนรักนอกสมรสเนี่ยเป็นไปได้ว่าจะต้องผ่านการ แม่หมอไม่อยากใช้คำนี้เลยแต่ว่าไพ่ Clarify เนี่ยบอกว่ามันเป็นการรอคอยนะคะรอคอย อะไรบางอย่างอยู่นะคะถ้าเกิดคุณรอคอยคนรักอยู่นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องรอคอยคนรักต่อไปนะคะ เขาอาจจะไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจอกันเนาะแต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วแล้วก็มีความรักนอกสมรสเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นไปได้ว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะคะซึ่งจริงๆแม่หมอก็ไม่ได้สนับสนุนเนาะสำหรับความรักนอกสมรสนะคะ แล้วก็ ท่านใดที่ จริงๆไพ่สำหรับ สัปดาห์นี้เนี่ยจะเห็นชัดว่าสำหรับคนที่ จะดีสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะดูอะไรมันจะค่อนข้างมั่นคงหรือว่าใครที่มีความรักนอกสมรสเนี่ยก็ดูเหมือนว่าคุณจะ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะได้ดีทีเดียวเนาะแต่ว่า สำหรับคนที่มีความรักนอกสมรสหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ เหมือนว่า จะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะแล้วสำหรับคนที่หายไปด้วยเนาะคือถ้าสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันดีนะคะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจะกลับแย่ลงนะคะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะแล้วก็ไพ่เนี่ย clarify ออกมาว่าคุณจะต้องใช้เวลานะคะเยียวยาจิตใจคุณนะคะหรือบางท่านเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีความหวังในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะอย่างที่บอกว่าบางท่านดีลกับความรักที่นอกสมรสอยู่นะคะหรือว่าเป็นไปได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เกี่ยวข้องกับ คนที่มีลูกแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นการผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ แล้วบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคของ เรื่องของคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นไปได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่เห็นด้วยทีนี้พอกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ก็เลยอาจจะเหมือนว่า ไม่มีความหวังเลยอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับ ไพ่สรุปนะคะประจำสัปดาห์นี้ก็คือเป็น Four of Cups Reverse นะคะหมายถึงว่า คุณอาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดใครมายื่นความรักให้คุณใหม่ในช่วงเวลานี้เนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นคุณยังคงรอคอยนะคะปาฏิหาริย์ที่จะให้มันเกิดขึ้น อยู่นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะคะ King of Cups ออกมาบอกว่า คุณไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาระหว่างคุณกับ คนรักของคุณได้นะคะก็ยังคงจะต้องรอคอยปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนากันชาวราศีกันด้วยนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่นะคะ เป็นไพ่แนะนำให้นะคะ1ใบนะคะ ขอ Universe นะคะ ช่วยให้คำแนะนำของชาวให้กับชาวราศีกันย์1ใบนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ ได้ไพ่อะไรเอ่ย ไพ่ออกมาชัดเจนมากเนาะ เป็นไพ่ Release Control นะคะ ดูเหมือนว่า เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยยอมแพ้นะคะ สำหรับการเดินทางก็คือว่าอะไรที่มัน ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้เนี่ยก็ให้ปล่อยไปเนาะ เหมือนว่า คุณเนี่ยทำได้แค่ควบคุม เขาเรียกว่าอะไรดีนะ ควบคุมในสิ่งที่คุณทำได้เท่านั้นนะคะ อะไรที่คุณควบคุมไม่ได้ก็ให้ปล่อยมันไปซะ อย่ากังวลไปนะคะ แล้วก็ให้ยอมแพ้ กับการเดินทางค้นหารักแท้ในครั้งนี้นะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะ ประมาณว่าอย่าไปพยายามฝืน พรหมลิขิตนะคะ หรือว่าฝืนชะตาฟ้าลิขิตตอนนี้เนาะ ก็ประมาณว่า อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดคนนะคะ ความรู้สึกของ คนอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ตัวเราเนาะ อย่างเช่นคุณเป็นห่วงว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ เป็นต้นนะคะ ก็คือให้ปล่อยไปนะคะ ให้มันเป็นไปตาม พรหมลิขิตนะคะ ที่จะจัดแจงไว้ให้คุณนะคะ ยังไงคุณก็ต้องดูแลหัวใจของคุณด้วยนะคะ อะไรที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ความคิดของคนอื่น ความคาดหวังของคนอื่น ความเสียใจของคนอื่นนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณ ดูแลหัวใจตัวเองก่อนนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ย กดดันตัวเองนะคะ ถึงขั้นเจ็บป่วยไปนะคะ ก็แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จบแล้วสำหรับการทำนายชะตาราศีกันในวันนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป ท่านสามารถเป็นกำลังใจให้แม่หมอโดยการกด subscribe กดแชร์ กด like ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ